ค่ะตาน้อยค่ะพบกับล่าเบิงบ้านค่ะ วันนี้ตาน้อยอยู่เอื้ออาทรบ้านเอ้ยเอื้ออาทรศิลาค่ะ อยู่บ้านเลขที่นี่เลย เลขสวยมากนะคะ ใครๆก็ถูกหวยนะคะ60/67ค่ะ ตาน้อยทำโปรหลุดจองนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์แถมแล้วก็มีแอร์แถมฟรีโอนต่างๆนานาราคาดีมากเลยค่ะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะถ้างั้นเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นะคะก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะเป็นห้องเปล่าๆนะคะ เราใช้แมคโครขุดเจาะเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำ ramp ทางขึ้นมา เพื่อให้เป็นทางที่จอดรถได้นะคะรั้วเลยทำใหม่เลยค่ะ ก็ ฝ้าเราก็ปูให้ใหม่นะคะลงรถน้อยนะคะ ที่จะปูฝ้าแผ่นเรียบแบบนี้นะคะเพราะเขาจะปล่อยโล้นๆเนาะแล้วก็มีติดไฟให้ตรงนี้ที่เห็นก็คือเป็นห้องนอนล่างนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงไป จ้าเอ๋แวบวาบนี่ค่ะ นี่คือห้องนอนล่างนะคะ ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ด้านหน้านะคะห้องใหญ่มาก ดูสิตัวเองลงเตียงแบบ5ฟุต6ฟุตได้สบายเลยค่ะ แล้วเราก็ต่อการชั่งตักให้เรียบร้อยนะคะ มีโคมไฟ2ดอกนะ แล้วก็ถ้ามองจากข้างหน้าบ้านนี่ค่ะ เราจะมีหน้าต่างตรงนี้ นี่เปิดรับลมได้นะ นี่เป็นไง นี่คือห้องนอนล่างนะคะปูกระเบื้องยางให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกับห้องน้ำกันค่ะไป ค่ะ ปิ้งปิ้งเฉยโอเคทีนี้เราเข้ามาในห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำแล้วทำไมถึงมีประตูเมื่อกี้นี้เพราะว่าเรากั้นเพื่อแบบว่าทำกับข้าวไม่ให้มันส่งกลิ่นนะคะถ้าทำกับข้าวแบบจัดเราจะเป็นส้มตำปลาร้าผัดกะเพราอย่างเงี้ยเนาะก็ตรงนี้จะเป็น เคาน์เตอร์นะคะ ตัวไอยาวๆเลยค่ะกว้างประมาณเกือบ80นะสูงก็เกือบจะเยอะอยู่ไม่รู้เท่าไหร่มีหลุมอ่างล้างจานให้นะคะ แล้วก็พัดลมดูดอากาศให้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโซนซักล้างนะคะ ก็คือเราจะเอาเครื่องซักผ้าวางไว้แล้วก็ซักล้างได้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวไปดู ตรงนี้เป็นมุมสำหรับ แปรงฟันล้างหน้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำด้านในค่ะ นี่ ห้องน้ำด้านในเนี่ยเราจะติด rain shower ให้นะคะ สุขภัณฑ์อะไรเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย ไป โอเคค่ะ ทีนี้เราขึ้นมาดูด้านบนกันค่ะว่าด้านบนเป็นไง ไปเลยค่ะ ฮัลโหล นี่คือห้องนอนข้างหลังนะคะนี่ไซส์ใหญ่มากๆแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำๆเลยจ้า เปลี่ยนโคมไฟใหม่ให้ด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหมโอเค ทีนี้เราจะไปดูอีกห้องหนึ่งค่ะไปเลย
ตู้ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่ถึงจะผ้าเลยแอบได้นะคะลูกตู้เบลอเลยแถมฟรีให้จ้านี่
Oh my god!
นี่ค่ะแถมฟรีให้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงโต๊ะเครื่องแป้งน่ารักนะสีอันนี้เราก็แถมให้นะคะเตียงอยู่แล้วใช่ไหมแถมหมอนสองใบหัวเตียงที่มีหัวเตียงแล้วก็มีฟูกให้เขาเรียกนะมีผ้าปูแล้วก็หมอนให้นะคะ
อันนี้ก็คืออยู่ในโปรโมชั่นพิเศษนะคะที่เราแถมให้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสู่ราคาและของแถมข้างเลยค่ะไปเลย เป็นไงคะบ้านเอื้ออาทรนะคะศิลาดูแบบโอ่โถงไหมคะราคานะคะราคาพิเศษแล้วก็ราคาดีมากค่ะราคาเพียงเท่านี้ และของแถมที่เราจัดเต็มให้ที่คุณเห็นในคลิปเลยค่ะแล้วก็รวมไปถึงฟรีโอน โอ้โห แล้วก็การกู้เกินนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะบ้านเอื้อของเรานะคะกู้แบบว่าได้เต็มๆในยอดเท่านี้เลย ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะกิ้งกังนะคะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะติดต่อเข้ามาตลอดเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึง add ไลน์
add เฟซนะคะทักแชทมาเลยค่ะเราดำเนินการเอกสารให้ทั้งหมดเลยค่ะ คุณไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ เราจะดำเนินการ1 วันคุณทราบผลทันทีว่าคุณกู้ได้หรือไม่ได้นะคะเราจัดการให้ฟรีค่ะ สนใจอย่าลืมติดต่อมานะคะสำหรับวันนี้ต้องลาขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย